เบี้ยประกันสุขภาพ เอ เอ Health Happy วงเงิน หนึ่ง ล้านบาท ค่าชดเชยรายวัน หนึ่งพัน บาท มีคุ้มครองชีวิตให้ด้วย หนึ่งแสน บาทนะคะ เบี้ยประกันยังไม่หักส่วนลด สองแปดหนึ่งหนึ่งห้า สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ช่วงนี้มีส่วนลดให้แลกเข้านะคะ เบี้ยจาก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ลดเหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ประหยัดไปทันที หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทเลยค่ะ ส่วนชายอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ เบี้ยประกันปกติ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาท ลดเหลือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ประหยัดไป เก้าร้อยหกสิบ บาทเลยทีเดียวค่ะ รวมเบี้ยประกัน สอง คนนะคะ จาก ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ ห้าหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ ที่สำคัญคือช่วงนี้โปรโมชั่นลูกค้าได้รับสิทธิ์คุ้มครองวงเงินรักษาโรคร้ายแรงเช่น หัวใจ มะเร็งระยะลุกลาม ได้สิทธิ์คุ้มครองวงเงิน สอง เท่าฟรี สี่ ปีเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญคือบริษัท เอ เอ ของเราค่ะ มีบริการทางการแพทย์ที่เรียกว่า Medics นะคะ มีแพทย์เก่งๆทั่วโลกประมาณ สี่พัน ท่านนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการรักษาโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ ซึ่งปกติเราจะต้องไปเสียเงินไป consult แพทย์ใช่ไหมคะ แต่ เอ เอ เราให้บริการ consult แพทย์เก่งๆทั่วโลกแก่คุณลูกค้าฟรีเลยนะคะ เงินค่ารักษาก็มีตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน ห้า ล้าน สิบห้า ล้าน แล้วก็ ยี่สิบห้า ล้านค่ะ ค่าห้องผ่าตัด ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทำศัลยกรรม ค่าผู้ประกอบวิชาชีพวิสัญญีแพทย์ ค่ารักษาพยาบาลโดยผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ เหมาจ่ายตามจริงเลยนะคะ คุณลูกค้าดีมากๆเลยค่ะ